สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ vlog วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาวันนี้เพิ่งตื่นนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะแต่ว่าเดี๋ยว จะไปทำ vlog 1วันนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าชมพู่จะทำอะไรโอ้ตกใจอันนี้เพิ่งไปจี้มานะคะ โอ้โหสภาพ <laughs> มันน่าเกลียดมากอ่ะโอเคไปกันเลยค่ะเดี๋ยวชมพู่ไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ชมพู่จะไป ทำอะไรนะคะไปที่ไหนนะคะโอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะรอตั้งเวทีนะคะ
เนี่ยวัดหลวงพ่อรวย อันนี้วัดหลวงพ่อรวยแท้
เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะรอตั้งเวทีนะคะ ตอนเย็นนะคะ
ค่ะระหว่างนี้นะคะ เราก็จะนั่งรอกันไปพลางๆก่อนนะคะ บางทีเราอาจจะหาคาเฟ่แถวๆนี้ดื่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
หลังจากที่เรานะคะ ไปบ้านงานนะคะ ตอนนี้ชมพู่ก็ อะไรอะ ว่างนะคะไม่มีอะไรทำก็เลยเดี๋ยว รอช่วงเย็นเนาะก็เลยออกมาหาคาเฟ่นะคะ แถวนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ ไร่สวนฟาร์มนะคะมีสวนฟาร์มคาเฟ่อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ สวย
ข้างนอกอากาศก็จะร้อนมากเป็นพิเศษนะคะ พวกเราเลยมาหาอะไรทานนะคะ แล้วก็นั่งในห้องแอร์เย็นๆกันสักหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มาดูนะคะ ในคาเฟ่นี้นะคะก็มีเมนู signature หลายเมนูนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น เมนูที่เกี่ยวกับข้าวโพดเป็นหลักนะคะ เพราะว่าที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องข้าวโพดมากนะคะ ที่จริงชมพู่อยากทานทุกชิ้นมากเลยนะคะ แต่ว่าอิ่มนะคะ
ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวโพดนะคะ อันนี้ก็ จะเป็น คาราเมลโกโก้นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นโกโก้ frappe เนาะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะเครปเค้ก
ใช่ใช่เคฟ
เครปเค้ก อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กข้าวโพดนะคะ
เค้กข้าวโพด
signature ก็จะเป็น ข้าวโพดมัทฉะ โอเค เดี๋ยวเรามา let's try
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ และนี่ค่ะคือ signature ค่ะข้าวโพดฝักใหญ่นะคะ ค่ะและที่นี่นะคะก็จะมีเป็นพวกจุดจำหน่ายสินค้าและของฝากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีสินค้าที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของนมฟาร์มโชคชัยนะคะไอศครีมนะคะ และตอนนี้นะคะชมพู่ก็กำลังเดินไปสำรวจรอบๆบริเวณร้านนะคะ เอาจริงๆป้าอันที่จริงชมพู่ก็อยากจะซื้อหมดเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าภายในร้านนะคะ มีแต่ที่ชมพู่นะชอบกินและก็อยากกินทั้งนั้นเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นพวกแบบของฝากนะคะแบบ ซื้อได้มีแบบว่าหลายแบบว่ามีของฝากที่ขึ้นชื่อนมของ Daily Home อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของฟาร์มโชคชัยเนาะ เอ้ยนี่มัน ไอ อร่อยนะไอศครีมเนี้ย เราไปเดินไปดูตรงนู้นกัน over there สุวรรณฟาร์ม
แบรนด์ประเทศไทยเหรอคะเนี่ย
ไปนู่น
ที่นี่ก็จะมีผลไม้นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกขายด้วยนะคะ โอ้อันนี้ดูอร่อยนะคะ ระหว่างที่ชมพู่นะคะกำลังเดินเล่นอยู่นะคะบังเอิญไปเจอร้านพี่ที่รู้จักนะคะ ก็ พี่เขาก็แนะนำนะคะ เป็นน้ำองุ่นนะคะ ให้ลองชิมนะคะ ตัวนี้เขาปลูกเองนะคะ แล้วก็เพิ่งคั้นเสร็จสดๆนะคะ พี่เขาใจดีมากนะคะ ให้ชิมฟรีนะคะ ได้ทั้งร้านเลยค่ะ
เจอร้านพี่ที่รู้จักนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เขาใจดีนะคะอนุญาตให้ชิมได้หมดเลยนะคะ อันนี้ น้องฝากเราจะมาลองชิมนะคะ นี่มะเขือเทศมะเขือเทศอะไรนะคะพี่โทนี่รสชาติมันเป็นยังไงคะ
ลองชิมดู เปรี้ยวหวาน
อืม
แล้ว
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแต่ว่าตัดเลย นี่นะคะ ดีมากลองนี้ไปกล่องนึงค่ะ มีอันนี้ให้ชิมไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่แค่ลอง เปิดชิมได้นะถ้าลูกค้าอยากชิม
ได้หรอ
กล่องเลย
เลิศเลยค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งเห็นเป่าสือ แม่ค้าใจดีนะคะร้านนี้ถ้าเกิดมานะคะ ที่ไร่สุวรรณนะคะได้ยินเสียงอันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด90 บาทนะคะดีกินได้อิ่มเลย
นี่กันพอค่ะ
อะไรสองเรา ขอชิมอีกนะ ชิมจนกว่าจะอิ่มเนี่ยพี่เขามองหน้าแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ ตอนนี้เมื่อเราได้ของทานเล่นนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปที่บ้านงานนะคะแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ฉันเหลือบไปเห็นอะไรเอ่ยโรสแมรี่นะคะ เดินผ่านร้านไหนนะคะ แม่ค้าก็เรียกให้ชิมฟรีนะคะ เราก็แวะสักนิดนึงค่ะ
เอามะพร้าวไปลูกนึงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็เราดวงดีนะคะได้ AIS Point นะคะ เมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่นะคะแม่ค้าคนสวย
208 บาท
เมื่อกี้มีอยู่ 208 บาทนะคะ เราก็ได้นี่ค่ะ ฟรีเท่าไหร่นะคะ
60 บาท
ได้ฟรี 60 บาท
แล้วก็มะพร้าวสี่
แล้วก็มะพร้าว 40 บาทนะคะ มื้อนี้ AIS เลี้ยงนะคะ
เลี้ยงค่ะ
AIS เลี้ยงไม่ต้องเสียเงิน
ตอนนี้คือฉันสร้างรหัสผ่านใหม่อย่าง
AIS เลี้ยงนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ นี่ดูแม่ค้าน่ารักมาก แม่ค้าบอกว่าอ๋อใช้แต้ม AIS จ่ายได้นะคะ เรามี AIS Point อยู่แล้วนะคะ ก็เริ่มเหรอนี่แม่ค้า
ทำไมฉันมันไม่ได้จริงๆว่ะ
ดอกจัน550สี่เหลี่ยม
นี่ดู skill แม่ค้านะคะ
เดี๋ยวเอามาก่อน
ดู skill การเฉาะนะคะ
ดอกจันเลยนะคะ
ดอกจัน550สี่เหลี่ยม
ดอกจัน550สี่เหลี่ยมโทรออก เออบอกแล้วน้องรักคู่
นี่นะคะคือเราก็มาช้อปปิ้ง อันนี้นะคะน้ำมะพร้าวฟรีนะคะแล้วก็มีอะไรที่ได้นะคะโรสแมรี่นะคะ เราก็ได้ฟรีนะคะ มื้อนี้ AIS เขาแจกให้นะคะจ่ายให้ฟรีเลยนะคะ คือ point ชมพู่ไม่ได้ใช้นะคะ เหลือประมาณ 400 กว่า point นะคะ อันนี้พอดีเลยพี่เขาแนะนำนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำมะพร้าวชิม แดดแรงมากค่ะทุกคนอย่าลืมทา sunscreen กันนะคะ ตอนเย็นจะไปที่บ้านหัวหน้าวสันต์นะคะ ก็จะแต่งตัวมาเรามาดูกันว่าอันคืนนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยว ไปกันเลยค่ะบ๊ายบายโอ้ยร้อนมาก อีดอกเหมือนกับซ้อมตกนรก 5 โมงเย็นนะคะ หลังจากที่เราไปคาเฟ่นะคะเราก็กลับมาที่บ้านหัวหน้านะคะ ก็ พักนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ เลฟลอนบางเบานะคะ หน้าฉันผ่องไหม อันนี้นะคะ หน้าก็จะผ่องประมาณนี้ที่ได้
ดูค่ะดูเปล่าใช่ สไตล์แฟนซีดีไหมเพราะว่าไหนๆก็ติดอันนี้ไปละ glitter แล้วนะคะ glitter ตัวนี้ ดูมีอะไรวิบวับวิบวับ
อยู่นี่ไง
อันนี้นะคะเรา
เป็นไงวิว เดี๋ยวเราจะบ้าไปด้วยกันนะ
โหนี่แบบกรีดตาแบบเฉียวสุดนะคะ cat eye เราจะนับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค Here we go มานะ1 2 3 4 5ทำบวกค่ะ6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20โอเค โอ้ my god. โอเคมันก็จะมีเลยนะคะเราก็จะใช้วัสลีนนะคะลบเข้าไปแบบนี้
ถามใครนะ
วิธีการ remove นะคะอะไรที่มันเหลือๆนะคะก็
พี่นี
เสร็จแล้วใช่ไหมมันเป็นก็ปึ๊บเข้าไป
ไม่
เขี่ยมาปึ๊บโอเค
หนูไม่ได้อยู่กับพี่นี
โอเค ใช้พับนะคะกดไปนิดนึงแค่ โอเค วิธีการติดสติกเกอร์นะคะให้มันอยู่แล้วก็ เราต้องพยายามตัดให้มัน เสร็จแล้วก็ใช้ แปะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ
นี่นะคะ นี่เราจะแต่งเป็นธีมสไตล์แฟนซีนะคะทุกคน เดี๋ยวขอเสร็จแล้วค่ะ ก็ขอตบท้าย ขอน้ำแร่ ชีวิตขาดน้ำแร่ได้ Oh my god โอเคค่ะ คือฉ่ำแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ See you in the next time.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เพิ่งเสร็จจากการแต่งหน้านะคะ ก็กำลังจะเดินมาที่งานนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังเวทีนะคะ และนี่ค่ะแต่งชุดนอนมาทำงานเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ข้างหลังเวทีนะคะ
อันนี้คือพี่ๆทีมงานนะคะ นักร้อง แดนเซอร์ต่างๆเฉิดฉายเต็มที่ สวัสดีค่ะ โอเควันนี้นะคะ งานวันนี้ รถหรูตัวแพงโอ้ยไฟสวยมากพี่ดอกจริง
แต่ว่าเสื้อผ้าไม่ได้
อันนี้เรา ใช่ อันนี้คือ อันนี้งานอ่ะ อยู่ใกล้ๆกับบ้านหัวหน้าเลย คือเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง
ค่ะบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่นะคะสำหรับให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ และนี่ก็จะเป็นชุดนะคะที่เราไว้ใส่ทำการแสดงนะคะ โอ้โห แต่อากาศร้อนมาก โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ฉันก็อยู่ในชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือชมพู่นะคะในชุดเต้นนะคะ ที่ฉันมาเต้นนะคะ บอกเลยค่ะไม่ได้มาหาตังค์นะคะ นี่ค่ะ มาหาของกินค่ะวันนี้ และนี่นะคะคือบรรยากาศเวลาที่ฉันนะคะ อยู่บนเวทีนะคะ ก็จะม่วนๆใจจอยอย่างนี้นะคะ entertain นะคะ คนดูสุดฤทธิ์ค่ะ หลังจากที่เรานะคะให้ความบันเทิงแก่คนดูนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาให้ความบันเทิงนะคะกับพวกเราเองค่ะ นี่ค่ะเราไม่รู้นะคะว่ามางานบุญร้อยวันนะคะ หรือนี่เป็นงานรวมตัว meeting นะนักร้องนักดนตรีและแดนเซอร์ของปากช่องกันแน่นะคะ เอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะ ชมพู่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมจนจบเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็ลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
剩下再翻起翻。